ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆ ขอทีมงานจงโชคดีสาม
อ่างศิลาครับ
สองหนึ่งไป โอ้
อ่อนเอเล่นะครับผม
ตกนวล อ่อนแอ
อ่อนแอเหลือเกินนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
สู้แล้วสู้เอาไว้ครับ มันอ่อนนะครับผมบั้งไฟอ่อนนะครับวันนี้จะเป็นยังนะครับบั้งไฟสู้ กะอ่อนเอเล่ไปทั้งเขาอ่อนหลอดนะครับผมมันจบแล้วแฟรงค์
โต
รอเวลาจริงครับ เชิญรับประทานนะครับรอฟังเวลาจริงนะครับผมผ่านแล้วผ่านเลยนะครับผมสำหรับอ่างศิลาครับ เวลา สองร้อยสี่สิบ ครับอ่างศิลาขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ